สวัสดีครับ คืนนี้คืนวันที่หนึ่งนะครับ เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย ผมดูบอลจบทำคลิปเสร็จ ตัดต่อคลิปเสร็จ แก้ไข แล้วก็พอทำเสร็จปั๊บ อ้าว ตีสองครึ่งนะครับ เอ็น บี เอ Playoff สายตะวันตก ระหว่าง Sacramento King กับ Golden State Warrior ก็จะเล่นเกมเจ็ดนะครับ เกมตัดสิน แน่นอนนะครับว่าต้องดูนะครับ พอดูบาสจบ ซึ่ง Warrior ก็ชนะนะครับ นักบาส เอ็น บี เอ ที่เล่นใน Playoff ทำสกอร์สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในเกมเจ็ด ก็คือเคอรี่นี่ทำได้ถึง ห้าสิบ แต้มนะครับ นั่นแหละ บาสจบตีห้าแล้วนะครับ สวดมนต์เสร็จเนี่ยอะไรเสร็จเนี่ยก็ประมาณตีห้าขึ้นไปนอนนะครับแล้วก็ตื่นมาเก้าโมงกว่าครับแล้วก็มานั่งเตรียมงานนี่แหละนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนเกม liverpool จะเจอกับฟูลแลมนะครับ แล้วก็ผมได้เปิดจอเล็กๆดูฟูลแลมในคู่ที่เตะก่อน liverpool เนี่ยนะครับ ดูผีนี่เป็นคู่ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำจอเล็กดูไว้นะครับแมนซิตี้เนี่ยบุกไปชนะฟูลแลมสองประตูหนึ่งแต่บอกเลยนะครับว่าแมนซิตี้เหนื่อยมากนะครับ เจอฟูลแลมเนี่ยนะครับ ได้ประตูชัยแล้วในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับ ฟูลแลมเนี่ยเกือบๆได้ประตูคืน ตอนนี้แมนซิตี้ก็แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้ว ส่วน liverpool เองเนี่ยครับต้องมาปฏิบัติภารกิจอีกห้าเกมที่เหลือนะครับ ตอนนี้ liverpool อยู่ที่ห้าแล้วนะครับ เล่นไปแล้วสามสิบสามเกม ชนะสิบหก เสมอแปด แพ้เก้า ยิงไปหกสิบห้า เสียไปสี่สิบสองนะครับ ลูกได้ลบเสียยี่สิบสามลูก มีอยู่ห้าสิบหกแต้มนะครับ อยู่อันดับห้า ฟูลแลมเองเนี่ยนะครับ ก็เล่นเท่ากับ liverpool เลยนะครับ สามสิบสามเกม ชนะสิบสาม เสมอหก แพ้สิบสี่นะครับ ยิงได้สี่สิบห้า เสียสี่สิบห้า เจ้าเจ้าเลยนะครับ ลูกได้ลบเสีย ไม่มี ไม่มีเลย หักลบกันแล้วนะครับ มีอยู่สี่สิบห้าแต้มนะครับ เนี่ยเลขเด็ดเลยนะครับ งวดนี้ สี่ห้า สี่ห้า นะครับ เพราะว่ายิง สี่สิบห้า เสีย สี่สิบห้า แต้ม มี สี่สิบห้า แต้มนะครับ ลอยลำแล้วครับ อุ่นใจแล้วรอดตกชั้นแล้ว ตอนนี้อยู่อันดับสิบนะครับ ผลงานเฉพาะในบ้าน liverpool เล่นไปสิบเกมนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิงไป สี่สิบสาม เสีย สิบหก ลูกได้ลูกเสีย ยี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้ม เอาเฉพาะคะแนนในบ้านนะครับ อยู่อันดับสี่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ปิดซีซั่น liverpool จะอยู่อันดับสี่นี้แหละ แล้วก็เบียดทีมน้องๆเขานะครับ ไปอยู่ที่ห้านะครับ แล้วน้องเขาก็ไปว่าวถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็ได้ถ้วยเดียวนะครับ ถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือมิกกี้เมาส์คัพนะครับ ฟูลแลม แข่งไปสิบหกเกมเท่า liverpool เลยนะครับชนะหก เสมอสองแพ้แปดนะครับนี่ในเกมเยือนนะครับยิงไปยี่สิบเอ็ดเสียที่ยี่สิบเอ็ดผลงานสม่ำเสมอมากนะครับ ลูกได้ลูกเสียเป็นศูนย์เลยก็แสดงว่าเกมในบ้านเนี่ยก็ลูกได้ลูกเสียเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับไม่บวกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นทีมที่ไม่ได้เหนียวแน่นอะไรเลยนะครับ แต่แปลกที่ว่า เราเล่นด้วยแล้วอึดอัดนะครับ มีอยู่ยี่สิบแต้มเฉพาะเกมนอกบ้านเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับนี่นะครับ Head to Head นะครับยี่สิบเกมเนี่ยนะครับ liverpool ชนะไปสักสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ห้าถ้าในห้าเกมหลังเนี่ยนะครับ เรา ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปเลยนะครับเจอกันหกสิงหาสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับเสมอกันไป สองสอง นะครับ แล้วก็ เจ็ดมีนาสองพันยี่สิบเอ็ดนี่นะครับเราโดนฟูลแลมบุกมาเอาชนะศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ วันที่ สิบสามธันวาสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับสามเกมหลังนี้ liverpool เนี่ยเอาชนะฟูลแลมไม่ได้เลยนะ นะครับแล้วก็นู่นนะครับย้อนกลับไป ปีสองพันสิบเก้านะครับสิบเจ็ดมีนา เราบุกไปชนะ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาสองพันสิบแปดเนี่ยนะครับ เราก็ชนะฟูลแลม สองศูนย์ นะครับ ดูจากผลงานตรงนี้เนี่ยนะครับเล่นกับฟูลแลมก็ไม่ง่ายนะครับนะครับ ห้าเกมหลัง liverpool เนี่ยสถิติ ช่วงหลังมาเนี่ยดีขึ้นตั้งแต่เสมออาร์เซนอล สองสอง มาเนี่ยนะครับก็ชนะรวดมาอีกสี่เกมนะครับ ส่วนฟูลแลมเองนะครับก็ชนะสองแล้วก็แพ้สามนะครับ ล่าสุด liverpool เนี่ยนะครับ ถูกโกงความตายแล้วเราก็โกงกว่านะครับก็ยัดเยียดความตายให้ซ้ำอีกทีหนึ่งให้กับท็อตแนมสเปอร์นะครับ ชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับ จาก บอลเตะดึกง่วงๆหายง่วงเลยนะครับ บุกไปชนะเวสต์แฮมนะครับหนึ่งต่อสองนะครับก็มีคนทักท้วงมานะครับตอนพูดมันเบลอนะครับยอมรับนะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์สามต่อสองนะครับลูกทุ่มมหาปลัยนึกถึงสโต๊กเลยนะครับลอรี่ดีแลบเนี่ยลอยมาเลยภาพ นะครับ แล้วก็บุกไปล้างตาลีดส์ยูไนเต็ดที่บุกมาชนะเราสองต่อหนึ่งนะครับ เรากลับไปจัดทบต้นทบดอกหนึ่งต่อหกนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปโดนอาร์เซนอลยิงนำก่อน สองศูนย์ นะครับแล้วก็เรา โกงความตายนะครับกลับมาเสมอ สองสอง แบบน่าชนะเสียดายนะที่ จังหวะสุดท้ายของเราเนี่ยมันไม่ดีพอแล้วก็แรมเซลเนี่ยนะครับ ไวเป็นลิงเลยนะครับ โดยเฉพาะลูก จังหวะสุดท้ายนะครับที่โกนาเต้เนี่ยนะครับ พุ่งเข้าไปหาลูกโหม่งที่นูนเยสเนี่ยโหม่งชงมาเอาหน้าอกชนบอลเนี่ยมัน มันไม่มีกำลังพอนะครับมันไม่เร็วพอมันก็เลยไม่ได้ประตูนะครับแรมเซลเนี่ยพุ่งปัดได้ ครับ ฟูลแลม ก็เพิ่งแพ้แมนซิตี้ในคืนเดียวกันนี่แหละนะครับเตะก่อนเราหน่อยนึงนะครับ แพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมเดือดมากนะครับ เกมทดเจ็บไปยาวมากนะครับเกือบสิบนาทีนะครับ แล้วก็ เจอแอสตันวิลล่านะครับก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็ชนะลีดส์ สองต่อหนึ่ง นะครับ เจอเอเวอร์ตันก็บุกไปชนะ หนึ่งต่อสาม นะครับแล้วก็แพ้เวสต์แฮม ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ระบบการเล่น liverpool เนี่ยเล่นระบบ สี่สามสาม หรือ สามสี่สาม นะครับพอปรับจังหวะรุกเนี่ยนะครับเทรนต์ก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็จะเป็น invert fullback นะครับส่วนฟูลแลมเล่น สี่สองสามหนึ่ง liverpool เนี่ยจัดทีมในชุดล่าสุดเลยนะครับเปลี่ยนสามตัวนะครับเป็นอลิซงเบเกอร์เทรนต์ อีบู ฟันไดฟ์ แล้วก็เจ้าโรโบนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นฮาวิเลียสฟาบินโยแล้วก็เคอร์ติสโจนที่เด่นมากกับเคอร์ติสโจนนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นโมเป็นกักโปเป็นลุยดิอาสนะครับซึ่งลุยดิอาสกลับมายิงประตูได้เลยนะครับยอดเยี่ยมมาก กักโปก็มีแอสซิสต์นะครับโมก็ ยิงประตูได้แล้วก็เป็นจุดโทษด้วยนะครับทำให้คล็อปนี่โล่งใจเลยครับ แต่เกมนี้นี่มีโอกาส rotation สูงนะครับ ส่วนฟูลแลมนะครับผู้รักษาประตูเป็นเรโน่นะครับกองหลังเป็นโรบินสัน รีมรีมนี่เจ็บนาทีที่ สิบแปดแล้วก็เปลี่ยนออกนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับทีมรีมเนี่ย มีอาการเจ็บนะครับถูกเหยียบนะครับ อาจจะกระดูกมือแตกได้ยังไงนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่สิบแปด เอาเจ็บตั้งแต่นาทีที่สิบแปด เจ็บตั้งแต่นาทีที่สิบแปดแล้วก็ถูกเปลี่ยนนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถูกเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็แนวรับก็มีอเดบโยก็เตเต้นะครับ กองกลางมีปอลินยามีลีด ทำหน้าที่เก็บกวาดหน้าแผงรับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แดนกลางถัดขึ้นไปก็เป็น เดคาโดบาลีด แล้วก็เปเรล่า แล้วก็วิลสัน เปเรล่านี่ก็เจ็บนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ห้าสิบแปดนะครับ นาทีที่ห้าสิบสามเนี่ยก็มีอาการนะครับ ซึ่งก็ไปปะทะกับอาคันยี่นะครับ สองตัวนี้อาจจะไม่ได้ลงก็คือทีมเรมกับ เปเรล่านะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในสิบเอ็ดตัวจริง ของเราเนี่ยก็ไม่น่าจะใช้ชุดเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ สิบเอ็ดตัวจริงของฟูลแลมก็ไม่น่าจะใช้ชุดเดิมทั้งหมดนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีสองตัวเนี่ยนะครับที่คิดว่าอาจจะไม่ได้ลงก็คือทีมรีมกับเปเรล่าเนี่ยนะครับ liverpool เองเนี่ยครับผลงาน ล่าสุดเลยตั้งแต่ปรับมาเล่นระบบ invert fullback เนี่ยนะครับก็ ชนะสี่เสมอหนึ่งแต่ ในทุกเกมเนี่ย liverpool แล้วก็มีเสียประตูทุกเกม มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ปัญหาจากความสับเพร่าเลินเล่อก็มีนะครับปัญหาจากการอ่านตำแหน่งการยืนตำแหน่งซึ่งเจ้าโรโบก็จะมักจะมีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องการอ่านตำแหน่งการเช็คไลน์นะครับถ้าฟังคลิปผมบ่อยๆเนี่ยจะพูดอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ระบบของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือ มันดึงศักยภาพของเทรนต์ขึ้นมาได้ดีขึ้นพอเทรนต์เล่นดีคนอื่นก็เล่นดีตามนะครับ แล้วก็กักโปเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นความหวังที่พึ่งพาได้ของเราแล้วนะครับ Invert Fullback เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าระบบนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นระบบที่ใช้ไปจนจบซีซั่นแล้วก็ต่อไปถึงซีซั่นหน้าเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ภารกิจเบื้องต้นเนี่ยนะครับผ่านมาบนเส้นทางที่ผมว่ามันโอเคแล้วในสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะรวดแล้วต้องการอีกแค่ห้าเกมนะครับ เหลืออีกสิบห้าแต้มให้เก็บต้องเก็บทั้งหมด อาจจะพักไม่เยอะนะครับพักไปสามวันแต่ฟูลแลมเอง ก็ พักพอๆกันเพราะเตะครับ แมนซิตี้ก่อนนะครับแล้วก็มีผู้เล่นโอ้โหปะทะกันหนักมากนะครับเป็นเกมที่หนักมากนะครับ ผมว่า ตัวฟูลแลมก็ rotation เราก็น่าจะมีการ rotation นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปเตะ ในวันที่หกในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับเตะกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่ง เป็นคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็ได้พักไม่มากนะครับสามเกมติดๆแต่ว่าได้เล่นในบ้านนะครับ ส่วน ฟูลแลมเองเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ล่าสุดก็แพ้ให้กับ ว่าที่แชมป์นะครับก็แมนซิตี้เนี่ยนะครับแต่ก็ทำให้แมนซิตี้นี่เหนื่อยนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ย ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยผมว่าแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหแบบ เหนื่อยมากนะครับไม่มีเดอบรอยเนี่ยนะครับแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่ไม่ได้มีอะไรที่มัน เหนือกว่าทีมอื่นมากมายนักนะครับ เดอบรอยเนี่ยคือ key สำคัญนะครับ ฮาลันด์ยิงประตูได้แต่ก็เป็นลูกที่มาจากจุดโทษนะครับ ดังนั้นการเล่นเกมหนัก ในการเจอกับแมนซิตี้เนี่ย มีผลเรื่องสภาพร่างกายแน่ๆนะครับแล้วก็มาเยือน liverpool ด้วยนะครับ liverpool เนี่ยจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับ ด้วยความที่ฟูลแลมเนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับที่เล่นเนี่ยก็โอเคแล้วว่าเล่นเพื่ออันดับนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ที่มีปัญหาทั้งกุนซือทั้งผู้เล่นนะครับ ที่โดนไล่ออกนะครับจากไปมีปัญหากับกรรมการนะครับ มิโตวิชเนี่ยโดนแบนไปแปดเกม จากนั้นฟูลแลมก็ผลงานก็ตามที่เห็นนะครับ ในห้าเกมหลังเนี่ยนะครับผลงาน แพ้ไปถึงสามนะครับชนะสองนะครับ แต่เป็นทีมที่เล่นด้วยยากนะครับเขี้ยวแล้วก็มีหมากและวิธีการเล่นเนี่ยมันลูกตุกติกเยอะนะครับ แท็กติกที่ใช้ แก้เกมในเฉพาะเจอคู่ต่อสู้แต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้นี่ liverpool เนี่ยนะครับ มันมีความสมบูรณ์ ในแนวรุกนะครับมีความหลากหลายการเชื่อมต่อแดนต่อแดนเนี่ยเราดีขึ้นความสัมพันธ์เนี่ยใน พื้นที่โดยเฉพาะกองหลังหลังจากที่เทรนต์เนี่ยปรับมาเล่นในระบบ invert fullback เนี่ยนะครับ มันก็มีแผลอยู่พอสมควรนะครับ แต่เกมนี้เนี่ย คิดว่าชนะนะครับ ต้องมาลุ้นว่า clean sheet หรือเปล่านะครับ ถ้าเอาจากใจผมเนี่ย ให้ว่าชนะ สามศูนย์ นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะคลีนชีทเอาเป็นว่าเสียประตูสักหนึ่งประตูแล้วกันนะครับสงสารไอ้ทรงมากนะครับ ที่ต้องปกป้องทีมเนี่ยอยู่ตลอดเวลาคือความผิดพลาดมันมีมาทั้งความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเจ้าโรโบนะครับเกมก่อนโน้นเนี่ยก็เสียประตูเพราะอีบูเนี้ยนะครับ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับแต่ทรงเกมดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่น่าชื่นใจก็คือเคอร์ติสโจนนะครับ ขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวความหวังได้แหละเล่นดีต่อเนื่องมาหลายเกมแล้วได้ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ย ก็เชื่อว่าเคอร์ติสโจนเนี่ย น่าจะได้ลงอีกเพราะว่า แม้ว่าได้วิ่งเยอะนะแต่ว่าก็ได้พักนะครับแล้วก็มันยังเด็กอยู่นะครับเฮนโดไม่แน่ใจว่าจะได้ออกสตาร์ทหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นฮาวิเอเลียส ต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ยก็มีตัวเลือกอยู่พอสมควรนะครับแต่แดนกลางนี่มีตัวเลือกมาเยอะจริงๆครับข้างหน้าเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วนะครับนี่คือก่อนเกมที่ liverpool เนี่ยยังต้องเตะทีๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ จากเกมนี้แล้วก็เกมหน้านะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่จะเตะวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ liverpool เนี่ยนะครับมีภารกิจต้องเก็บ ให้ได้ครบเลยนะครับถืออยู่ห้าเกมนะครับแล้วก็แช่ง ทีมน้องๆเขานะครับ ให้ มีการผิดพลาดนะครับเสมอสักสองเกมแพ้สักเกมหนึ่งเกมหน้าเนี่ยเริ่มแพ้ให้เราเห็นก่อนนะครับ ให้ไปแพ้ไบรตันก่อนนะครับน้องๆก็จะไปเยือนไบรตันนะครับจากนั้นมีอาการเป๋นะครับมีการทำแต้มหล่นอีกสักสองเกมนะครับ liverpool ก็จะแต้มเท่ากับทีมน้องๆเขาแต่ลูกได้เสียเราดีกว่าเยอะนะครับ สวัสดีครับ